กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Salt King รายการแห่งความเกลือกันนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า One Piece Legendary กันนะครับ โอเคนะครับ หายหน้าหายตาไปกับเกมนี้นานเลยนะ แต่ก็เล่นทุกวันอยู่นะครับ อันนี้คือ map ใหม่นะครับ ไม่ใช่ map เก่านะ แต่ว่า เราจะมารีวิวผล ไม่ใช่สิ เราจะมาเล่นสนุกกับผลยางยืดนะครับ ของพระเอกของเราแหละลูฟี่หมวกฟาง นี่เราก็ต้องมีดาบเล่มนี้กันนะครับ โยรุเล็กนะครับ วิธีการหาโยรุเล็กเราต้องมี 10,000 คิวก่อนนะครับ แล้วก็มี คลื่น ไม่ใช่สิ stack ของ ดาบนะครับ100ก่อนนะครับ ถึงจะใช้คลื่นดาบเนี่ยนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะ ดีดไปได้ไกลไหม วิธีการใช้ก็มีดังนี้นะครับ เปิด skill เกียร์2ก็ผลยางแล้วก็ ถ้าเล่นมือถือก็ต้องทำเหมือนผมนะ เมื่อกี้ ผม กลัวมัน bug ก็เลยต้องทำแบบ นั้นแหละ นี่กดแบบนี้นะครับ นี่นะ มันจะ cooldown พักหนึ่งแล้วก็ไปแบบนี้เลยนะครับ วิธีการเล่นผลยางกับ โอ้ยโอ้ย <laughs> เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้เกิดผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ เราจะเปิดเกียร์2กันนะครับ แบบนี้นะ นี่พักหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ ถ้าจะไปทางไหนก็ต้องฟันขึ้นดาบไปทางนั้น แล้วก็รีบเกาะไปอย่างไวนะครับ นี่เราก็ใช้ skill 2นะครับ แบบนี้โอ้ เอาอีกแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยเกือบไปแล้ว เกือบไปคุยกับร่างลมม่วงเลยไหมล่ะ นี่ครับมันก็จะติด bug แบบนี้นะ ถ้าเล่นในมือถือนะครับ เห็นไหม skill มันใช้เองนะเมื่อกี้ เห็นไหมเขาใช้แบบไม่ใช่เกียร์2มันจะช้านะครับ ก็เลยต้องจำเป็นต้องเปิด เกียร์2นะครับ ถ้าเราจะทำแบบนี้ได้เราก็ต้องมีผลยางนะครับ แล้วก็ อะไรวะ ดาบโยรุจิ๋วนะครับ แล้วก็สตินะครับ มีสติด้วยนะครับ ไม่มีสติ มันจะเป็นเหมือนเมื่อกี้ครับ นี่แล้วก็เกาะไปเรื่อยครับ เห็นไหมเห็นไหม นี่เราอยากไปเล่นตรงไหนแล้วก็ฟันขึ้นดาบไปตรงนั้นแล้วก็รีบเกาะเลยนะครับ นี่ ไม่ใช่เกาะแล้วปล่อยเลยนะ มันจะ หลุด มันจะไม่ติดครับ ถ้าเกาะนานเกินไปก็ไม่ดีครับ เพราะว่ามันจะบั๊กตกลงน้ำนะ นี่เห็นไหม สนุกจังเลย แล้วก็ใช้ skill 2เห็นไหมนี่เอาเกาะไม่ได้โอ้ยใช้ skill 2ครับ พยายามหรือจะ dash ก็ได้นะครับ นี่แบบนี้เห็นไหม แค่นี้ก็ได้แล้วถ้ามีสตินะ นี่แบบนี้เกาะกลางอากาศก็ได้ครับ เกาะกลางอากาศก็ได้นะ นี่เอาไม่โดนโอ้ยโอ้ย ผมก็ไม่เชี่ยวชาญเท่าไหร่ต้องขออภัยนะครับดูสิ สนุกจังเลยนี่เห็นไหม มาถึงเกาะนี้แล้วเห็นไหมแป๊บเดียว ทำแบบนี้ก็สะดวกสบายดีนะครับสามารถไปส่งกล่องนะครับ ตามเกาะต่างๆนะครับ หรือจะไปหาผลปีศาจก็ได้นะ นี่แบบนี้ แล้วก็เกาะไปอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหม แต่ว่าระวังเลือดลดจนหมดหลอดนะครับเพราะว่าเราใช้เกียร์2นะ หรือจะ dash ก็ได้นะครับแต่ dash มันก็มี cooldown เนาะ ก็เหมือนกับคลื่นดาบนะครับคลื่นดาบก็มี cooldown เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับเราก็มาถึงเกาะหิมะใหญ่แล้วแป๊บเดียว นี่ dash แบบนี้ก็ได้นะครับแต่มันก็มี cooldown นั้นเห็นไหม cooldown ด้วย โอเคครับ คลิปก็มีประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผมบายครับ